ข่าวด่วนกับทุกคน สื่อดังตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่หลงลืมตนครับ ซักรองเท้าเอง ล่าสุดทุกคนเพจดังอย่างข่าวลูกทุ่งนะครับ ก็ได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ครับทุกคน น้องครับทุกคนซักรองเท้าเองเมื่อวานนี้ทุกคนก็คงจะได้ดูกันไปแล้วครับ ที่อุ้มอิ้มได้มีการนำเสนอข่าวไปครับ แล้วตอนนี้คือเป็นข่าวจนได้ ก่อนอื่นครับทุกคนเราจะมาพูดถึงเรื่องความดังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะทำอะไรครับทุกคนเห็นไหมฮะซักรองเท้าเองก็เป็นข่าวน้องนะครับครองพื้นที่สื่อสุดๆนะครับ ข่าวลูกทุ่งครับทุกคนได้เขียนหัวข่าวเนี่ยเอาไว้บอกว่า FC กดไลค์สนั่นยกนิ้วให้กับซุปตาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ถูกแอบถ่ายด้านหลัง ขณะที่นั่งซักรองเท้าเองทำความสะอาดเพื่อจะใช้ต่อนะครับ หลายคนคิดว่าอุ๋งอิ๋งโด่งดังนะครับ เก่งมีคนรักเยอะ เรื่องแบบนี้จะมีคนทำให้แต่ที่ไหนได้เธอทำเอง ไม่เคยลืมที่มาของตัวเอง แฟนๆนะครับเม้นชื่นชมรัวๆนี่แหละตัวตนที่ไม่ลืมตัวเองนะครับ แม่สอนมาดีช่วยเหลือตัวเองซูเปอร์สตาร์ทำเองทุกอย่างซักเสื้อผ้าเองซักรองเท้าเองนะครับ ไม่เคยร้องขอใคร ตัดติดดินนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยดังกว่าใครๆเสมอนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดนะครับ เราถึงรักอีหล่ามากไงครับ ตามติดมาตั้งแต่หลังเวทีนะครับตั้งแต่พ่อโจเนี่ยโอ้โห มาสมัครกับพ่อโจวันแรกนะครับ ติดตามน้องทุกวันไม่มีเบื่อ รักเธอมากเธอเก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นสม่ำเสมอนะครับ นี่คือข้อความครับที่ข่าวคนลูกทุ่งเนี่ยได้ลงเอาไว้นะฮะ สุดยอดมากๆครับ การที่หนูไม่ทิ้งตัวตนหนูนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่รักหนู ไม่รู้จะใช้คำไหนสุดยอดมากๆลูก FC ส่วนใหญ่เขาจะชอบนะครับที่หนูเป็นบ้านๆแบบนี้แหละจงรักษาความน่ารัก ความเป็นธรรมชาติแบบนี้ตลอดไปนะครับโอ้โหนี่คือ FC แฟนคลับน้องนะครับที่ได้มีการโพสต์ และข่าวเนี่ยก็เอามาลงครับทุกคนอ่ะนะทางบ้านฮักพ่อยงยุทธเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้มีการโพสต์แสดงความรู้สึกกับสิ่งนี้เหมือนกันครับบอกว่านี่แหละเหตุผลว่าทำไมจึงรักหลงรักนางแบบไม่มีวันจางการที่หนูไม่ทิ้งตัวตนนะครับของหนูนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่รักหนูนะครับไม่รู้จะใช้คำไหนสุดยอดมากลูก FC ส่วนใหญ่นะครับชอบที่หนูเป็นบ้านๆแบบนี้จงรักษาความน่ารักที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ตลอดไปนะรัตนาพรนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดมากเลยนะนี่แหละนะทุกคนที่เหตุผลนะครับคนถึงรักน้องมากมายขนาดนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนด้วยความเป็นตัวเองนะครับด้วยความที่ไม่หลงระเริงในความดังของตัวเองไม่สะดุ้งแสงครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าถ้า คือความดังขนาดนี้ครับทุกคนจริงๆเอาจริงๆนะมีแม่บ้านทำให้ก็ได้แต่น้องเลือกที่จะไม่ทำแต่แม่หน่อยสอนให้อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่คือพึ่งพาตัวเองนะครับทุกคนแล้วก็น้องเนี่ยเคยลำบากมาก่อนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องแค่นี้สบายมากกับซูเปอร์สตาร์นะครับกับศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องเคยผ่านความลำบากมาเยอะแยะมากมายครับทุกคนเนาะอ่ะข่าวลูกทุ่งก็พาดหัวข่าวเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับก็โดนใจพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับที่ได้นำรูปนี้ของน้องเนี่ยไปลงเอาไว้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็น่ารักมากๆเนาะด้วยการวางตัวของอิงครับทุกคนก็เลย ดังต่อเนื่องปังต่อเนื่องนะครับด้วยการที่น้องเป็นน้องด้วยความที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับและเห็นไหมครับประพฤติปฏิบัติตัวเองแบบนี้ครับทุกคนซักรองเท้าเองแบบนี้ยกของเองแบบนี้ครับทุกคนทำอะไรด้วยตัวเองที่น้องทำได้นะครับน้องก็ทำนะครับอันนี้แฟนๆก็คือให้การชื่นชมเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งจริงอ่ะต้องบอกว่าระดับน้องเนาะซูเปอร์สตาร์หรือว่า ดาวเด่นนะครับของหมอลำเนี่ยสามารถให้คนอื่นทำให้ก็ได้แต่ว่าน้องเลือกที่จะทำเองนะครับและพ่อแม่น้องอิงก็ได้มีการลงเนาะลงเอาไว้ด้วยความภูมิใจลูกสาวนี่แหละครับทุกคนทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเขาก็ ภูมิใจเนาะกับลูกสาวทั้งลูกสาวดังแล้วก็รู้จักความรู้จักภาษานะครับแม่ก็เลยอยากจะลงเอาไว้นะครับอุ้มก็รู้ดีนะครับว่าแม่หน่อยมีความรู้สึกยังไงกับน้องครับทุกคนภูมิใจมากแล้วก็อุ้มอิมเนี่ยเคยสัมภาษณ์แม่หน่อยครับครั้งหนึ่งแล้วทุกคนหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่หน่อยคือภูมิใจครับในตัวลูกสาวคนนี้มากๆนะครับภูมิใจชนิดที่แบบว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าจะมาไกลขนาดนี้เนาะอย่างครอบครัวเขาเนี่ยพ่อเอกแม่หน่อยก็เคยโพสต์เอาไว้นะครับว่าจากนักร้องนะครับธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองเนี่ยจะมีคนรู้จักทั่วประเทศขนาดนี้นะครับนี่คือความภูมิใจนะครับของทางด้านนะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับทุกคนที่ เขาเนี่ย นะภูมิใจกับลูกสาวคนนี้นะครับรวมถึงพ่อโจด้วยนะพ่อโจเนี่ยก็รู้เลยว่านะภูมิใจนะครับมากๆในตัวลูกสาวคนนี้นะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือโอ้โหด้วยการวางตัวของน้องนะครับตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยก้าวนะครับเข้ามาอยู่นะครับในวงเนี่ยไม่เคยขาดไม่เคยลาแล้วก็ไม่เคยมาสายนะก็ถือว่านะครับน้องก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นต้นแบบให้กับของคนสู้ชีวิตเนาะคือชีวิตน้องเคยสู้มาก่อนครับทุกคนเคยแบบว่าเคยทำสิ่งเหล่านี้มาก่อนน้องก็เคยชินครับแล้วก็ทำได้ไม่ใช่ว่าน้องโด่งดังแล้วน้องทำไม่ได้น้องทำได้นะครับก็ถือว่าปังสุดๆแล้วก็ได้ใจ FC แฟนคลับสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนาะดังๆปังๆเฮงๆนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตกันแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของพี่อิมก็เป็นกำลังใจครับให้กับน้องแล้วก็ ไม่ว่าจะออกผลงานไหนมาไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับก็ขอให้ นะครับน้องประสบผลสำเร็จด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โดยการคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มได้ก็คือไม่ข้ามโฆษณานะครับวันที่ 16 นี้แล้วครับทุกคนจะเป็นการบวงสรวงภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่นะครับของบอสโจนั่นก็คือคายอ้อหลายคนเนี่ยก็คือโอ้โหต้องบอกว่ารอเนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้เป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ มาดูซิว่าอุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจแตะเงินพันล้านได้หรือเปล่ากับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยรอดูหลายคนก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเข้าโรงภาพยนตร์มาเป็นร้อยร้อยปีอ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็น10 10 ปีนะครับทุกคนก็ รอบนี้แหละจะได้จูงมือกันเข้าไปใช่ไหมครับทุกคนนะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับบวงสรวงเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นการไปเที่ยวฮ่องกงหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะทุกคนสำหรับทางด้านแผนของบอสโจแล้วก็ซอนุชนะครับที่มีข่าวหลุดออกมาเนาะว่าเขาจะไปเที่ยวต่างประเทศกันอันนี้ก็ต้องมารอติดตามว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับสำหรับ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง เห็นภาพอุ๋งอิ๋งภาพนี้แล้วนะครับรู้สึกซึ้งใจไหมเชียร์คนไม่ผิดนะครับก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ